คณะจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ปัญญาวุฒโธนะครับ เพราะนั้นขอชี้แจงผ่านเพจทั่วไทยนิวนะครับ หรือ Facebook รวมทั้ง YouTube ด้วยนะครับ มาที่เส้นเลยครับมาที่เส้น มาที่เส้นเลย ช่วยกรุณาไปที่เส้นขาวนะครับวางของวางอะไรที่เส้นขาวนะครับให้เป็นแนวเดียวกัน
นะครับ
คุณเป็นใคร
ฮะ
คุณเป็นใคร
นายบุญศรีผิวเหลืองครับผม
เดี๋ยวถ่ายให้มาคนเดียวเหรอจากอง ฮะ
ฮะ
มาคนเดียวเหรอ
นู่นกลุ่มท่านอะไรกลุ่มเดี๋ยวเด้อ กลุ่มนู่นกลุ่มหมอลำนู่นเขาจะรอถ่ายนู่น
อ๋อเดี๋ยวได้
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ มาที่เส้นขาวเลยครับ
เจอลูกน้องเก่า เจอลูกน้องเก่างูดินพวกงูดินในพื้นที่เจองูดินเพียบ
น้ำไปบนเส้นขาวบนนั่งที่เส้นขาวเลยครับ
เนี่ยครับให้เรียบร้อยเลยครับเส้นขาวเลยนะครับ ให้เป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ หลวงตาได้ไม่ต้องเดินอ้อมไปอ้อมมาให้นั่งเป็นแนวเดียวกันครับ นี่ครับพลาสเตอร์ยาเนี่ยมีประโยชน์นะครับพลาสเตอร์ยามีประโยชน์ครับ เป็นแนวเส้นขาวครับเป็นแนวตรงอย่างเงี้ย น้องน้อง เนี่ยครับ น้องหลบแป๊บ น้องน้องกู้ภัยหลบแป๊บนึงเนี่ยครับหลวงตาจะเดินสะดวกขึ้นแล้วก็เดินง่ายขึ้นนะครับถ้าเราเป็นแนวเส้นขาวหลวงตาไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะครับ
อันนี้ค่าอะไรครับ ขอท่านเคาะเฉยๆเนาะ
ให้เคาะนะ
ไม่ได้โรยไม่ได้โรยไม่ได้โรย น้ำไปบนเส้นขาวคนที่เส้น
น้ำบนเส้นขาวคนขยับขึ้นมาหน่อย ให้เป็นแนวเส้นขาวเดียวกันเลยนะครับช่วยกันทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะว่าหลวงตาจะได้เดินเร็วขึ้นแล้วก็ ไม่เป็นการทำลายสังขารธาตุขันธ์ของหลวงตานะครับเพราะว่า
น้ำเอาไว้บน
หลวงตาเดินมาวันนี้เป็นวันที่
คนชิดเส้นขาว
64 แล้วนะครับวันที่64ที่หลวงตาเดินมา
อย่าใส่ปัจจัยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือดอกไม้เอาช่อออกนะครับดอกไม้เอาช่อออก เอาของสวยๆงามๆโชว์หลวงตา มาขยับอีกครับขยับอีก
ลุงส่งทีมมาช่วยเหรอนำหน้าไปแล้ว
ตอนนี้ก็ แบบนี้เลยครับแนวเดียวเป็นเส้นขาวแนวเดียวจะทำให้การจาริกธุดงค์ของหลวงตาเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พลาสเตอร์ยานะครับมีประโยชน์นะครับพลาสเตอร์ยา เนี่ยผมเจออีกแล้ว ดูนะครับพี่น้อง อันนี้คือพวงมาลัยนะสำหรับถวายพระเพราะนั้นเราต้องเอาของสวยๆงามๆนะครับ ออกมาโชว์ให้หลวงตาครับนี่ครับอย่างนี้นะครับ คือเอาช่อออกเอาช่อออกขอบคุณครับขอบคุณครับขยับเข้ามาอีกหน่อยให้เป็นเส้นเดียวกันเลย ขยับไปหน่อยครับ อันนี้ก็จะก่อให้เกิดความเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดครับขยับขึ้นมาอีกนิดครับ เนี่ยก็จะเกิดแต่ความเรียบร้อยนะครับแล้วหลวงตาก็เดินเร็วขึ้นไม่ต้องย้อยไปย้อยมา ขยับไปขยับไป เนี่ยหลวงตาเดินแนวเนี้ยได้เคาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไวๆ เนี่ยผมเจอเยอะเลยของสวยๆงามๆนะครับ เอามาโชว์ให้หลวงตาดูนี่เขาอุตส่าห์ถักมาให้เอามาโชว์ ขยับขึ้นมาอีกครับขยับขึ้นมาอีก อันนี้ไม่ต้องยกนะใช้แตะเอานะครับไม่ต้องยกแตะเอา เนี่ยครับแนวเส้นขาวเป็นพืชเลยครับ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่อำเภอบ้านไผ่ แล้วก็เลี้ยวขวาไปกุดลังนะครับกุดลัง หลวงตาเดินเร็วขึ้น ธาตุขันธ์ท่านก็ พวกเราก็เหมือนช่วยกันรักษาธาตุขันธ์ของหลวงตาหลวงตาก็ไม่เหนื่อย พอหลวงตาไม่เหนื่อย พอหลวงตาไม่เหนื่อยเนี่ยท่านก็เดินได้วันหนึ่งหลายกิโล แต่ที่ทุกวันนี้มันไม่เรียบร้อยเดินวันหนึ่ง20 โลบ้าง15 โลบ้าง เพราะว่าพวกเราที่เป็นประชาชนเนี่ย เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยอยากใกล้ชิดหลวงตาบ้างกลัวหลวงตาอยู่ห่างบ้าง มันก็เลยทำให้การเดินของหลวงตาเนี่ยมันช้าแต่ถ้าเราช่วยกันนะครับ ยืนเรียงแถวเป็นแนวเดียวกันนั่งเป็นแนวเดียวกันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้สมกับแผ่นดินในยุคของชาววิไลนะครับ
นั่งครับนั่งเลย
เดี๋ยวผม รถหลวงตาอยู่ไกล
ครับ ครับ อ่ะเห็นโทรเห็นวอมา กันละ
ง่ายนากินครับก็ต้องก้ม
ก็ว่าจะไลฟ์ถึงเชียงใหม่เลยเนี่ย <laughs> อืม จ้ะ อ๋อ ครับ ครับ มาก็ดูพันกว่า ยังคุยด้วยไลฟ์ด้วยทำไมอ่ะ เราทีมงานคุณภาพ บิ๊กบังสายบันเทิง ด่า ตอนนี้นะครับได้รับประกันประสานมานะครับ คน ดูคนไลค์เยอะๆนะฮะ เราก็จะไลค์กันยาวๆถึงนครพนมเลยครับ ถ้าคนดูหลักร้อยคนดูน้อยๆ เดี๋ยวไลค์แค่จังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับ ทีมงานแอดมินจะได้ทำอย่างอื่นต่อ ฝากกันไลค์ฝากกันแชร์นะฮะกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับกดติดตามกันไว้ ดูฟรีไม่มีโฆษณานะครับเพจทั่วไทยนิวนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทั้ง ในประเทศไทยและต่างประเทศนะฮะ สัญญาณภาพเป็นยังไงเป็นอย่างไรเช่นไร ส่ง เสียงบอก แอดมินด้วยนะครับ รับแจ้งจากแอดบังนะครับแอดมินบิ๊กบังนะฮะ ได้ยอดคนชมน้อยๆขอไลค์แค่ในเขตจังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับ ถ้ายอดไลค์เยอะๆเราก็จะไลค์ยาวๆกันถึงนครพนมเลยครับ
นั่งลงดีๆครับนั่งลงดีๆ
สาธุครับสาธุนั่งตรงๆครับไม่ต้องก้มนะครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มนะครับ
213รถพยาบาล 2 เดือน ไอ้ที่นารีสอร์ทมี พระสงฆ์รูปหนึ่งรูปนะครับ
ฟังเลยครับฟังเลย
น้ำจะได้เป็นสิริมงคลนะคะลงเรากลับไปบูชาได้เลยจ้า น้ำที่เหลือช่วยยกขึ้นของเราด้วยนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์นะพี่น้องในเส้นทางนะครับตอนนี้น้ำทุกขวดน้ำทุกแพ็คนะครับเรานำส่งมอบให้กับ โรงพยาบาลบ้านไผ่นะครับโรงพยาบาลบ้านไผ่นะฮะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรานำส่งมอบให้กับโรงพักนะครับสถานีตำรวจภูธร โนนศิลานะครับ2 คันรถนะครับ2 คันรถปิกอัพนะฮะ สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่นะครับอีก1 คันรถ ตู้ยามตำรวจทางหลวงนะฮะแยก ด้านหน้าเนี่ยนะฮะไปแล้วนะครับ1คันรถนะครับ ตอนนี้เรากำลังเก็บน้ำนะครับเก็บน้ำ ทุกขวดทุกแพ็ค เพื่อที่จะนำส่งมอบให้กับ โรงพยาบาลบ้านไผ่ครับ สาธุนะครับสาธุกับ ท่านผู้ชม711คนดูนะฮะ
น้ำกลับไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
ว่ากันไปเป็นคนๆไม่ดีกว่างงเสียงงง รอบแรก6ใช่ไหมองค์แรกนี่6
รอบองค์ที่สองเป็นสอง
เฮ้ยยากกันมาก่อน
ยังไงแจ้งด้วยนะครับว่าไม่กราบหลวงตานะครับ
พ่อหมอ
ห้ามกราบหลวงตาแจ้ง ที่สองพรรษาด้วย มาแล้วอยู่ในการที่ไหน พระหนึ่งรูปเลยครับ 2 พรรษา แจ้งให้ว่าไม่ต้องกราบนะครับหลวงตาเส้นขาวเลยไม่ต้องเลย ครับคุณติดตามหลวงตา เป็นตัวของคุณครับ เป็นเรื่องสอบถามหน่อย มาถึงทางคู่ขนานตรงหน้าศูนย์อีสุเด จะหลวงตาจะลงไหมหรือจะไปข้างหลัง
ลงเลยหลีกเลี่ยงรถติด
ครับลงเลยรับแจ้งจากผู้ติดตามที่หนึ่งเดือน ประกาศ
ไม่กราบนะครับไม่ต้องกราบนะครับ6 พรรษาครับ6 พรรษาครับปู่ครับ ถวายน้ำผึ้งเลย พระไตรไม่มีครับพระไตรไม่มีครับ
2 2 1 2 2 2 1ไปขับรถตองสองครับ ตอนนี้ตองสองอยู่หลังกองหก ครับครับแจ้งตองสองไว้อยู่สักครู่ เดี๋ยวตองคือจะเปลี่ยน 28เปลี่ยนผมเนี่ย
ยกไว้ครับยกไว้แพ็คเดียวยกเลย
ตองสองให้ช่วย